الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอสลามถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้ ตัวกับผมเองนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนนั้น ได้มีชีวิตนะครับยืนยาวนะครับ ตั้งแต่ ละวันที่ผ่านมาของเรานะครับ ต้องขอชุกรต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอขอบคุณต่อพระองค์นะครับในความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือการที่ให้เรานั้นได้เกิดมาเป็นมุสลิม พี่น้องฮะ สิ่งที่เราจะ ก่อนอื่นเลยนะครับขอสั่งเสียตัวผมเองแล้วก็ทุกคนนั้นให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับเพราะว่าเรานั้นเป็นมุสลิมนะครับ เราจึงจำเป็นต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดก็ตามไม่ว่าในที่ที่นั้นจะเป็นที่ลับหรือที่เปิดเผย พี่น้องฮะ <coughs> สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของเวลานะครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก นะครับมีค่ามากกว่าเงินมากกว่าทองนะครับ มีค่ามากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะที่เราเป็นมุสลิม เราจำเป็นจะต้องใช้เวลาของเราทั้งหมดนะครับไปหนทางของอัลลอฮ์ ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และใช้ทุกอย่างนะครับเนี่ยมัดต่างๆทั้งหมดนะครับที่เราได้รับไปในหนทางของพระองค์เท่านั้น พี่น้องฮะ ไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับเป้าหมายที่สำคัญของเราที่สุดก็คือวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮ์บอกว่า และเราหมายถึงอัลลอฮ์นั้นมิได้สร้างมนุษย์และจินมาเพื่ออื่นใดเลยเว้นแต่เป็นเพียงเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายของเรา ถูกสร้างมาขึ้น ให้มาอยู่ในดุนยานี้นะครับต้องเข้าใจเป้าหมายก่อน หลายคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าถูกสร้างมาเพื่ออะไร หลายคนเป็นมุสลิมจริงนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เรียนยังไม่ได้ใช้เวลาไปในหนทางของอัลลอฮ์ ยังไม่ได้เรียนรู้ว่าอากีดะห์ที่ถูกต้องของเรานั้นเป็นอย่างไรหลักปฏิบัติของเรานั้นเป็นอย่างไร หลักอิห์ซานของเรานั้นคืออะไรนะครับหรือแม้กระทั่งมันฮัจญ์แนวทางการดำเนินชีวิตของเรานั้นเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเวลา ก็คือตัวกำหนด ในแต่ละวันของเรานะครับซึ่งอัลลอฮ์ได้ให้เวลามาแก่เราในวันหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ย24 ชั่วโมง เราจะไม่ต้องใช้เวลาทั้งหมดให้คุ้มค่าไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องขอมาพี่น้องนิดนึงนะครับวันนี้มาไลฟ์ดึกไปนิดนึงนะครับเนื่องจากติดขัดนิดนึง พี่น้องฮะมีหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีนะครับ ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิกตานิมคอมซันกอบละคอมซิน นะครับจงฉกฉวย5ประการแรก ก่อนที่5ประการหลังนั้นจะมานะครับชะบาบะกะกอบละฮะลอมิกะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวให้เราได้รีบฉกฉวยนะครับ5ประการแรกก่อนที่5ประการหลังนั้นจะตามมาก็คืออย่างแรกเลยนั่นก็คือความหนุ่มสาวของพวกเรา นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ความหนุ่มสาวของเรานะครับไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺนั้น ได้ห้ามนะครับ ใช้ การเป็นหนุ่มสาวของเรานะครับก่อนที่วัยชรานั้นจะมาถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไปถามคนแก่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมีชีวิตกลับมาเป็นหนุ่มเหมือนเดิมอยากจะมีชีวิตกลับมาเป็นตอนเด็กอีกเหมือนเดิม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบันของพวกเราเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเป็นชาบาบอยู่เนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับขอสั่งเสียตัวผมเองด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยว่า ให้เราได้ใช้ วันและเวลาทั้งหมดเนี่ยไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เวลาที่เราเป็นชาบาบเนี่ยพี่น้องเราเข้าสู่เราแล้วหรือยังเวลาที่เราเป็นชาบาบนะครับเราเป็นหนุ่มสาวเราอ่านกุรอานแล้วหรือยัง วันนี้การที่เราเป็นชาบาบเราได้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นมึนเมาแล้วหรือยัง วันนี้เราเป็นชาบาบเราได้อ่านกุรอานแล้วหรือยังวันนี้การเป็นชาบาบของเรา เราได้ใช้ไปเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วหรือยังหรือว่าเราใช้ไปในหนทางที่ฝ่าฝืนขอดุอาให้เราได้ห่างไกลจากสิ่งที่ไร้สาระทั้งหมด พี่น้องครับอย่างต่อมา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะซิฮะตะกะกอบละสกอมิกะ การมีสุขภาพที่ดีนะครับ การมีสุขภาพที่ดีของเรานั้นเป็นเรื่องราวที่จำเป็นมากนะครับแล้วก็ก่อนที่เรานั้น จะเจ็บป่วย นะครับ วะซิฮะตะกะกอบละสกอมิกะนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า สุขภาพที่ดีนะครับก่อนที่เราจะเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ตอนที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าวันนี้จะมีใครรู้คุณค่าของการมีสุขภาพที่ดี มากกว่าคนที่เจ็บป่วยแล้วก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้หลายคนที่ตอนที่เจ็บป่วยเนี่ย ก็คิดถึงเนี่ยมัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้นะครับว่าตอนที่สุขภาพดีทำไมฉันไม่ละหมาดตอนที่สุขภาพดีทำไมฉันไม่ถือศีลอดตอนที่สุขภาพดีทำไมฉันไม่ออกซะกาตตอนที่มีสุขภาพดีทำไมฉันไม่ไปทำฮัจญ์ ตอนที่มีสุขภาพดีทำไมฉันไม่คุมฮิญาบตอนที่มีสุขภาพดีทำไมฉันไม่ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม นี่คือความสิ่งที่เป็น สัจธรรมโดยแท้จริงว่าวันนี้หลายคนนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่มีสุขภาพที่ดีก็ต้องรีบกอบโกยนะครับใช้เวลาต่างๆเนี่ยให้หมดไปนะครับการมีสุขภาพที่ดีของเราเนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่เรานั้นจะเจ็บป่วยถามว่าวันนี้พี่น้องเราไปเยี่ยม บุคคลที่เจ็บป่วยอยู่ ที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ หรือแม้กระทั่ง ไม่สบายอะไรก็ตามเนี่ย จะคิดถึงความโปรดปรานนะครับของอัลลอฮ์ว่าอยากจะกลับไปเหมือนเดิมนะอยากจะไปมีสุขภาพที่ดีเหมือนเดิมนะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รักนะ อยากจะไปละหมาดนะอยากจะไปทำฮัจญ์นะอยากจะไปทำอุมเราะห์นะถามว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่สามารถกลับมาได้แล้ว นะครับพี่น้องเวลานั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ผ่านแล้วผ่านเลย มีค่ามากกว่าเงินมากกว่าทองนะครับเช่นเดียวกันสุขภาพของเรานะครับเป็นอามานะที่เราต้องดูแล สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้เราได้ทำร้ายร่างกายตัวเองหรือแม้กระทั่งปฏิบัติสิ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ และรอซูลเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องออกห่าง หลีกเลี่ยงนะครับและก็ละเลิก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่มึนเมาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดนะครับด้วยกับบทบัญญัติของศาสนานะครับด้วยกับคำสั่งของอัลเลาะห์เราต้องออกห่างให้หมดฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่เรามีสุขภาพที่ดีของเราเนี่ย เราต้องรีบฉกฉวยนะครับ รีบเร่งนะครับก่อนที่เราจะเจ็บป่วยถามว่าตอนนี้ตอนที่เรามีสุขภาพที่ดีเราใช้ร่างกายไปในเราเตะบอลได้เราออกกำลังกายได้ เราไปแข่งรถได้ เราไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ได้แต่เวลาเสียงอาดานขึ้นเราไม่ละหมาด เราได้ยินเสียงอาดานเราบอกว่าเอาไว้ก่อน ยังไม่ถึงเวลา ฉันยังมีเวลาอีกเยอะฉันมีเวลาอีกมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องใช้การมีสุขภาพที่ดีของเราก่อนที่เราจะเจ็บป่วยเมื่อเจ็บป่วยแล้วพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่น้องไปถามคนที่ผ่าเข่านะครับผ่าหัวเข่า นะครับก็อยากจะกลับมามีชีวิตเหมือนตอนที่ว่ายังหนุ่มสาวอยู่นะครับ เช่นเดียวกันคนที่ล้างไตนะครับอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งนะครับก็อยากจะมีชีวิตเหมือนตอนที่ยังไม่ล้างไตนี่คือความโปรดปรานของอัลเลาะห์ขอดุอาให้เราได้ใช้สุขภาพที่ดีของเราไปในหนทางของพระองค์อย่างต่อมา ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะกีนากะกอบลาฟาริกะ การที่เรานั้นมีความร่ำรวยก่อนที่เราจะยากจนถามว่าวันนี้โรคโควิดที่เกิดขึ้นนะครับโควิด -19 เนี่ย หรือว่าจะเป็นอีกโควิดก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะมีโรคระบาดอีก มากแค่ไหนก็ตามทำให้คนรวยเนี่ยได้คิดถึงความโปรดปรานของอัลเลาะห์และแม้กระทั่งคนจนก็เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคนที่เป็นบุคคลที่มีความร่ำรวยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องออกซะกาตใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวันนี้หลายคนมีตึกรามบ้านช่องมีหอพักนะครับมีโรงแรม วันนี้ไม่มีคนพักวันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับนี่เป็นการบททดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าตอนที่เรามีให้เราเก็บหอมรอมริบนะครับใช้เงินนั้นทุกบาททุกสตางค์นั้นไปในหนทางของอัลเลาะห์ใช้จ่ายซะกาตใช้ทำซอดาเกาะห์ ใช้เพื่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกีนากะกอบลาฟาริกะนะครับ ความร่ำรวยของพวกท่านนะครับก่อนที่ความยากจนจะมาถึงฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีความร่ำรวยเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบนะครับเพื่อวันหนึ่งก่อนที่เราจะไม่มีเงินหรือว่าเรา ภายภาคหน้าไม่มีใครรู้ว่าอัลลอฮฺวาลัมก่อนที่เราจะยากจนฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ในหนทางของพระองค์นะครับ ต่อมา อันนี้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะฟารอกะกับลาชุกริกะการที่เรามีเวลาว่างนะครับ บัง Chafiaee ก่อนที่เราจะไม่ว่าง ถามว่าจริงๆในวันนี้ผมจะนัดเจอบัง Chafiaee นัดเจอเพื่อนๆทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีการตายเกิดขึ้นไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นไม่มีการทำอากีกอเกิดขึ้นไม่มีการประชุมด่วนเนี่ย ยากนะที่ทุกคนจะมาเจอกันด้วยกับ ความประสงค์ของอัลลอฮ์ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเวลาว่างของเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมขอสั่งเสียตัวผมเองนะครับแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับว่าเวลาว่างเป็นสิ่งที่มีค่ามาก นะครับเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วนะครับ3วันที่ผมไม่ได้อ่านหนังสือนะครับมีเมื่อวานวันนี้แล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราจะอาจจะมีพรุ่งนี้นะครับเมื่อวานเราใช้ชีวิตผ่านไปแล้ว นะครับอันอัมส์เมื่อวานนี้หมดไปแล้วนะครับเราแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือสำนึกผิดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ขอกลับเนื้อกลับตัวอย่างพระองค์นี่คือสิ่งที่ผ่านไปแล้ววันเวลาต่อให้พี่น้องมีเงินเท่ากับ หน้าแผ่นดินมีทองบนหน้าแผ่นดุนยานี้นะครับก็ไม่สามารถซื้อเวลากลับมาได้แม้เสี้ยววินาทีเดียว นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกคนมันสำคัญมากครับพี่น้อง แล้วก็วันนี้อันโยม วันนี้เราทำละหมาดแล้วหรือยังวันนี้เราอ่านกุรอานแล้วหรือยัง วันนี้เราอ่านดุอาได้ไหมวันนี้เราละหมาดตรงเวลาหรือยังวันนี้เราเรียกคนที่อยู่ในครอบครัวของเรามาละหมาดแล้วหรือยัง วันนี้เราบอกว่าเรามีเวลาว่างผมก็ไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยว่างกันยังไง ว่างที่จะเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น Twitter เล่น Skype เล่น IG แต่เราไม่มีเวลาที่จะ ละหมาดไม่มีเวลาที่จะอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้เวลาว่างของเราก่อนที่จะไม่ว่างนะครับให้มันคุ้มค่าเพราะว่าเราเป็นมุสลิมนะครับเราเป็นบุคคลสองโลกนะครับเราอยู่บนโลกดุนยานี้เราก็ต้องกลับฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮ์บอกว่าอะไรว่าอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ และอาคิเราะห์นั้นดีกว่าและถาวรกว่าถามว่าวันนี้เราจำเป็นต้องใช้ดุนยาเวลาว่างในดุนยาของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเราว่างเนี่ยเราไม่เคยจับกุรอานเลยแล้วก็ต้องมาอ่านใช้เวลาให้มันคุ้มก่อนที่เราจะมีเวลายุ่งนะครับก่อนที่เวลาในชีวิตของเราอาจจะไม่มีแบบนี้ก็ได้หลายคนเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยแทบจะไม่ได้อ่านกุรอานเลยเรื่องราวศาสนาแทบจะไม่มีเลยผมก็แนะนำว่าให้เราใช้เวลาหลังมักริบหรือหลังเวลาหลังละหมาดซุบฮีให้เกิดประโยชน์นะครับ ว่าเราบอกว่าเราเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตามซุนนะห์นะเราก็ต้อง ให้คุ้มค่านะครับไม่ใช่หมดเวลาไปกับเรื่องราวที่มันไร้สาระ การพูดคุยของเราในแต่ละครั้งเนี่ยให้ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความตายด้วย ใช้เวลาในการอ่านกุรอานด้วยกันด้วยใช้เวลานะซีฮัตกันด้วยนะครับ ใช้เวลาว่างของเราก่อนที่เราจะไม่ว่างนี่คือ ช่วงเวลาทองของชีวิตเลยนะครับหลายคนเนี่ยไปถามผู้บริหารงานใหญ่ๆ CEO ใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะครับยิ่งมาเจอกับบุคคลธรรมดาแบบพวกเราเนี่ยยิ่งยากนะครับถ้าไม่ได้เกิด มีงานแต่งงานหรือว่างานตายเกิดขึ้นนะครับยากที่จะเจอบุคคลเหล่านี้นะครับอย่างต่อมา อย่างสุดท้ายเลยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะฮายาตะกะกอบลาเมาติกะ การมีชีวิตอยู่ของพวกเราพี่น้องครับ การมีชีวิตอยู่ของพวกเราเนี่ยสำคัญมากนะครับ เรามีชีวิตอยู่เนี่ยวันนี้หลายคนที่จากลาเราไปก่อนนะครับอีก2เดือนนะครับโดยประมาณไม่เกิน63วันนะ รอมฎอนก็จะมาถึงเรา หลายคนจากลาเราไปแล้วนะครับไม่มีชีวิตถึงเดือนรอมฎอนแล้วฉะนั้นเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยจะให้ความสำคัญมาก ขอดุอาเป็นระยะเวลา6เดือนให้มีชีวิตถึงเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวินาทีเนี่ยพี่น้องครับต้องรีบกอบโกยนะครับ เวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะครับบัง Chafiaee ก็เป็นรุ่นพี่ผม ผมก็เป็นรุ่นน้องบัง Chafiaee วันนี้มีหลายคนที่เป็นเด็กเยาวชนนะครับก็จากลาเราไปก่อนด้วยกับอุบัติเหตุด้วยกับหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกับโลกนะครับวันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเราไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลใช่ไหม เราก็ทำให้เราคิดถึงความตายเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดแต่บางทีเนี่ยคนที่ไปเยี่ยมเนี่ยเสียชีวิตก่อน คนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเสียอีกฉะนั้นเนี่ยอายันของเราเนี่ยไม่มีใครกำหนดได้เราจำเป็นต้องใช้ชีวิตของเราให้มันคุ้มค่าจริงๆพี่น้องเวลาทุกวินาทีของเราเนี่ยมันมีค่ามากนะครับเราต้องใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยให้แตกต่างคนกาเฟรนะเข้าใจไหมครับเราเป็นมุสลิม ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดุนยาซิจนุลมุมินวะญันนะตุนกาเฟร ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ดุนยานั้นเป็นคุกของมุมินและเป็นสวรรค์ของคนกาเฟร วันนี้มุมินจะทำอะไรจะกินดอกเบี้ยก็ไม่ได้ นะครับจะทำสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ไม่ได้จะกินเหล้าก็ไม่ได้จะทำซินาก็ไม่ได้ จะกินดอกเบี้ยก็ไม่ได้จะเล่นหวยก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย เราต้องอยู่ในกรอบของศาสนาเราอย่าบอกว่าเอาศาสนามาเฉพาะตอนที่เราจะแต่งงานตอนที่เป็นวันอีด อีดทั้งสองวันศุกร์ หรือจะไปทำฮัจญ์เราจำเป็นจะต้องมีศาสนาทุกวัน เพราะว่าศาสนาที่เที่ยงแท้นะที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิอิสลาม แท้จริงศาสนาที่เที่ยงแท้นะที่อัลลอฮ์นั่นคืออิสลามวันนี้เราจำเป็นต้องมีอิสลามในทุก24ชั่วโมงทุกวินาทีของเราทุกการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่เราคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาจนกระทั่ง เราจากลาโลกนี้ไปนะครับลมหายใจหมดโลกนี้ไปเราจำเป็นจะต้องมีอิสลามอยู่มีอัลลอฮ์อยู่นะครับมีศาสนาอยู่ใน จิตวิญญาณของเราในการดำเนินชีวิตของเราทุกวินาทีฉะนั้นนะนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะฮายาตะกะกอบลาเมาติกะ จงฉกฉวย จงรีบเร่งนะครับขณะที่มีชีวิตอยู่ก่อนที่เราจะตายวันนี้หลายคนเสียดายหลายคนมีพ่อมีแม่ยังไม่ได้ทำดีวันนี้หลายคนที่มีญาติมีพี่น้องเสียชีวิตไปเนี่ยบอกคนนี้ยังไม่ได้ไปทำฮัจญ์เลยคนนี้ยังไม่ได้ทำล้อเลยคนนี้ยังตอนมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ละหมาดเลยนี่คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอสั่งเสียตัวผมเองแล้วก็ทุกคนให้เราได้ใช้เวลา วันและเวลาทั้งหมดนะครับที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมีค่าทั้งหมดนะครับ ที่ท่านนบีมูฮัมมัดได้กล่าวไว้เนี่ยว่า5อย่างก่อนที่5อย่างจะตามมาเนี่ยไปเพื่อพระองค์จริงๆการมีชีวิตของเราการเกิดของเราการตายของเราการรับประทานอาหารของเราการนอนของเรา การมีทุกชีวิตการเคลื่อนไหวของเราต้องลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นผู้อภิบาลแห่งสากลโลกและที่สำคัญที่สุดก็ขอดุอาให้เราได้ห่างไกลจากการทำชิริกไม่ว่าจะเป็นชิริกเล็กชิริกใหญ่ชิริกคอฟฟี่ ชิริกที่อยู่ภายในจิตใจวันนี้เนี่ย หะดีษบทนี้พี่น้องถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยครอบคลุมทั้งหมด ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับมีอายะกุรอานซึ่ง พี่น้องกลับไปดูในซูเราะตุลอัสลีนะครับผมจะยกสั้นๆแล้วกันนะ ด้วยกับเวลาด้วยนะครับ อายะกุรอานซูเราะตุลอัสอัลลอฮ์ทรงสาบานด้วยกับเวลาอัสลีนะครับวัลอัสอัลลอฮ์บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัส ขอสาบานด้วยกับเวลาอัสลี คือเวลาอัสลีตั้งแต่เข้าเวลาอัสลีของท่านดวงอาทิตย์ก่อนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ อินนันอินซานะลาฟีคุส แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในความขาดทุน ไม่ได้ขาดทุนเรื่องการค้าขายนะขาดทุนในการดำรงชีวิตขาดทุนด้วยกับการที่เราทำตัวไม่ดีขาดทุนด้วยกับการที่เรานั้นทำสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นมนุษย์เนี่ยย่อมขาดทุนอยู่แล้วพี่น้องเราฝ่าฝืนอัลลอฮ์เราก็ขาดทุนเราไม่ละหมาดแล้วก็ขาดทุนเราไม่ตักเตือนคนในครอบครัวเราก็ขาดทุน พ่อแม่ไม่ละหมาดก็ขาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์อยู่กันเพื่ออัลลอฮ์ อายะต่อมาเราบอกว่าอะไรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮัต คนที่จะไม่ขาดทุนเนี่ย อิลลัลลซีนอกจากเสียจากบรรดาผู้อามานูศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมีอะกีดะห์ที่ถูกต้องมีความเชื่อที่ถูกต้อง ยึดมั่นถือมั่นในกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อามานูนะครับ วะอามิลุสศอลิฮัต แล้วก็ ยะซากัลลอฮุค็อยรอน ปฏิบัติการงานที่ดี การงานที่ดีในที่หมายถึงอะไรครับงานในที่นี้หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นละหมาดก็ดี การถือศีลอดก็ดีการจ่ายซะกาตก็ดี การทำฮัจญ์ก็ดี การทำซอดาเกาะห์หรือทำอิบาดะห์ต่างๆนะครับ วะอามิลุสซอลิฮัตคนที่จะไม่ขาดทุนนะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์วะอามิลุสซอลิฮัตปฏิบัติการงานดีวะตะวาซอบิลฮัก สำคัญเลยถามว่าวันนี้การที่เราจำเป็นจะต้องมีข้อตักเตือนซึ่งกันและกันวะตะวาซอบิลฮัก ใช้กันในสิ่งที่เป็นสัจธรรมนะครับแล้วก็ห้ามปรามกัน ในสิ่งที่เป็นความชั่ว เมื่อความจริงมาเนี่ยพี่น้องเราก็จะต้องยอมรับเมื่อหะดีษของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินนะครับเราได้สดับฟังเราทำความผิดอยู่ในการใช้ชีวิตของเราเราทำสิ่งที่ฝ่าฝืนมีคนมาตักเตือนเราเราจำเป็นต้องหยุดละเลิก ไม่ใช่ว่าเราทำหูทวนลม นะครับวันนี้คนที่ตักเตือนเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เลยว่า เป็นบุคคลที่รักเราอย่างแท้จริง นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีคนตักเตือนเราวะตะวาซอบิลฮัก ในข้อที่เป็นสัจธรรมข้อที่เป็นความเป็นจริงเนี่ยต้องน้อมรับโดยหัวใจที่ซีโรราบจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องราวของศาสนามีคนมาเตือนเรานะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนาคือการตักเตือนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่แบบไม่มีศาสนาไม่ได้เราจะอยู่แบบ เอา อิสลามเฉพาะตอนที่จะต้องการจะละหมาดแต่ว่าหลังจากนั้นออกจากให้สลามเสร็จเรากลับไปในสภาพแบบคนกาเฟรก็ไม่ได้ ในสภาพที่ฝ่าฝืนก็ไม่ได้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้สัจธรรมของอัลลอฮ์กุรอานหะดีษ อ่านความหมายนะครับทำให้มันเกิดอีหม่านกับตัวของเราในทุกๆวันทุกการเคลื่อนไหวของเราการมีชีวิตอยู่ของเรานะครับมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากและที่สำคัญเลยพี่น้องครับทุกๆคนมีความผิดใช่ไหมบังชฟี ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุบะนีอาดัมคอตตออุนวะค็อยรุลคอตตออีนอัตตะวาบูนท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าทุกๆคนนั้นมีความผิด และคนที่ผิดที่ดีที่สุดคือคนที่กลับเนื้อกลับตัว กุลลุบะนีอาดัมทุกๆลูกหลานของอาดัมนั้นมีความผิด คอตตออุนมีความผิดวะค็อยรุลคอตตออินอัตตะวาบูนและคนที่ผิดที่ดีที่สุดคือคนที่กลับเนื้อกลับตัวฉะนั้นวันนี้เราทำผิดให้เสียใจต่ออัลลอฮ์ อิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กลับเนื้อกลับตัวอย่างพระองค์ ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่กลับ ไปทำสิ่งนั้นอีก มีคำสัญญาต่ออัลลอฮ์เสียใจต่ออัลลอฮ์มีความเชื่อมั่นต่อบาตัว และมีคำมั่นสัญญาว่าจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกนี่คือสิ่งที่เป็น เงื่อนไขในการทำการตอบาตัว วะตอวาซอบิซอบอายะสุดท้ายอายะ ซุเราะตุลอัสนะครับ ให้มีความอดทน ถามว่าวันนี้เราจะละหมาด ตื่นขึ้นมาละหมาดซุบฮีเราเล่นเฟซได้เล่นไลน์ได้เล่นแชทได้ดูหนังได้ดูบอลได้แต่เราไม่ตื่นละหมาดตะฮัจญุด เราไม่ตื่นละหมาดซุบฮีขาดทุน เราต้องมีความอดทนในการทำละหมาดของเราการอ่านหนังสือของเราการขอดุอาของเราการเป็นมุสลิมของเราการ อยู่ในช่วงเวลาที่หน้าหนาวของเราก็ต้องอดทนหลายคนแพ้ความหนาวอดทนในช่วงเวลาร้อนของเราก็ต้องอดทน อดทนในการทำอิบาดะห์ทุกประเภทต้องอดทนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมถามว่าวันเนี้ยเรามีกุรอานอยู่ที่บ้านเรามีหะดีษอยู่ที่บ้านเรามีเฟซมีไลน์มีมือถือนะครับหลายคนมีมือถือเครื่องละ 30,000 40,000 แต่ถามว่าวันเนี้ย โทรศัพท์เราไม่มีการปลุก5เวลาเลยไม่มีแจ้งเตือนละหมาดเลยเราทำไงอ่ะ เราจะไปตอบกับอัลเลาะห์ยังไงอ่ะ ละหมาดของเราโทรศัพท์ 3-4 หมื่นแล้วนั่งเล่นเฟซนั่งไลน์ซุโบฮ์ไม่ตื่นซุบฮีไม่ตื่นซูรีไม่เตือนอัสรีไม่ละหมาดมักริบไม่รู้เวลาอิชาไม่รู้เวลาละเลยถามว่าไอ้ 3-4 หมื่นราคาโทรศัพท์ 10,000 20,000 30,000 40,000 หรือ 3-4 พันเนี่ย มีปัญหา และสิ่งต่างๆเราเนี่ยเราถูกสอบสวนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องก็ขอย้ำตักเตือนตัวผมเองนะครับแล้วก็ทุกคนให้เราได้ ใช้เวลาละวันละเวลามันมีค่ามากพี่น้องถ้าพูดเรื่องวันเวลาวันนี้ยังตอนเช้าก็ไม่หมด ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับมันจะไม่กลับมาแล้วนะครับ3สิ่งที่จะไม่มีวันหวนกลับเวลาโอกาสและคำพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากชีวิตเราเนี่ยอย่ารอให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับจะรอตอนนั้นเราอายุ20เปลี่ยนแปลงตัวเอง30เปลี่ยนแปลงตัวเอง40เปลี่ยนแปลงตัวเอง50ค่อยไปละหมาด นะครับไม่ใช่นะครับศาสนาเราจะไม่ต้องมีทุกวันเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ฉะนั้นเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับ มีสุภาษิตอาหรับเขาบอกว่าอัลวักตุกัสไซฟะอิลลัมตักตอฮุกอตออากะเวลานั้นเปรียบเสมือนคมดาบหากว่าเราไม่ตัดมันมันก็ตัดเราวันนี้คุณมีนาฬิกานะครับเรือนหนึ่งราคา โรเล็ก2-3 แสน 200,000 300,000 400,000นะถามว่าวันเนี้ย การมีนาฬิกาของคุณอะ ไม่ได้ทำให้คุณได้ใช้เวลาไปให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ทำให้ใช้เวลาไม่ได้ทำให้คุณได้แบบ รู้คุณค่าของเวลาอย่างแท้จริงนะครับมันเป็นเรื่องที่ขาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอสั่งเสียตัวผมเองแล้วก็ทุกคนให้เราได้ขมักเขม้นในเวลาของเรานะครับเหลือเวลาอีก63วันรอมฎอนจะมาถึงแล้ว นะครับเวลาแต่ละวินาทีของเราเนี่ยเราขับรถนะใช่ไหมพี่น้องเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรได้เราซิกรุลลอฮ์ได้เราขอดุอาได้ วันนี้เวลาที่เรามีชีวิตในดุนยาเนี่ยนบีบอกประชาชาติของฉันนี่มีอายุประมาณ60ถึง70ปี วันนี้เราอ่านได้ไหมจบทั้งเล่มวันนี้เราจำยุสอามาได้ไหมวันนี้เราจำซูเราะตุลกาฟีได้ไหมวันนี้เราท่องจำอายะกุซีแล้วหรือยัง วันนี้เราจำไหมอายะอามานะรอซูลวันนี้เราจำไหมดุอาตอนเช้า ที่นบีขอหลังจากละหมาดซุบฮีอัลลอฮุมะอินนีอัสลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลา อ่าน3ครั้งหลังละหมาดซุบฮีเราจำได้หรือยัง นี่คือ ต้องใช้เวลาให้มีค่ามากที่สุดวันนี้เรา ให้ความสำคัญนะหลายคน ละครช่อง3ช่อง5ช่อง7เราให้ความสำคัญแต่ว่าความสำคัญในชีวิตของเราอะ ในการที่เราจะแสวงหาวิชาความรู้นะ ผมแนะนำนะครับผมอ่านหนังสือมาให้ใช้เวลาเนี่ย วันหนึ่งใน24ชั่วโมงเนี่ย ฟังบรรยายนะครับอาจารย์ที่ได้สอนซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ แล้วก็อ่านกุรอานอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมง หรือแม้อย่างน้อยก่อนพี่น้องจะนอนเนี่ยให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในการฟัง YouTube ฟังสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเองให้มันเกิดวัคซีนนะครับวันนี้โควิดมาเราปกป้องหมดเลยเราใส่แมสกันอย่างดี เราปกป้องนู่นปกป้องนี่นะครับใส่ล้างเจลล้างอะไรหมดแต่ว่า เราจะปกป้องเวลาของเราไงทำให้เกิดประโยชน์ปกป้องครอบครัวของเราเป็นยังไงผู้ปกครองทั้งหมดสำคัญนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ากุลุกุมรออินวะกุลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ ทุกๆคนมีหน้าที่และทุกๆหน้าที่ต้องถูกสอบสวนหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาก็มีความสำคัญกับเรานะครับคนจนก็มีความสำคัญ ให้เวลาความสำคัญคนยากจนคนที่มีความร่ำรวยก็ต้องใช้เวลาให้เป็นมุมินเนี่ยเป็นมุสลิมเนี่ยยิ่งต้องใคร่ครวญวันและเวลาของเราให้มีค่ามากเพราะว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปของเราใช่ไหมบางชาฟี เราก้าวสู่ความตายทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าเราโตขึ้นเราห่างไกลจากความตายไม่ใช่ วันนี้ ก็ขอดุอาให้เรา ตัวผมเองหัวหน้าครอบครัวทั้งหมดนะครับ หัวหน้าครอบครัวนี่โดนเยอะหน่อยนะอายะกุรอานที่เราจะเป็นจะต้อง ไปไข้ควรนะครับยาอัลลอฮ์บอกว่าอะไรอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอโอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาและทั้งหลาย นะครับจงปกป้องตัวของสู่เจ้า ตัวของสู่เจ้าหมายถึงพวกคุณนะครับพี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับและก็ครอบครัวของสู่เจ้าครอบครัวเราด้วยนะตัวของเรายังไม่พอเราย้ำอีกว่าครอบครัวของเราวะอะฮลีกุม นารอ เครือญาติคนในครอบครัวทั้งหมดให้พ้นจากไฟนรกนี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมนี่คือสิ่งที่เป็นความเป็นจริงฉะนั้นเนี่ย วันละเวลามีค่ามากพี่น้องวันนี้เราไอ้คนอ่อนแอเรื่องศาสนาก็จำเป็นต้องวิ่งเข้าหาศาสนา ใช้เวลาใช้มือถือ วันนี้เราส่งไลน์ส่งเฟซเรื่องราวไร้สาระได้เต็มที่เราแชร์หมด เรื่องบรรยายเราไม่เคยแชร์เรื่องเฟซเราไม่เคยส่งตักเตือนคนที่เรารัก นะครับแล้วนี้แสดงว่าเรารักกันยังไงเราเคยตักเตือนคำนซีฮัตไหมเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับคำตักเตือนอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นคำนซีฮัตสั้นๆนะครับเป็นภาพนิ่งเราก็ต้องเซฟไว้แล้วก็ส่งมาให้ที่เรารักส่งไปให้กับบุคคลที่เรารักโพสต์หรือแชร์ในสิ่งที่มันดีๆให้เกิดขึ้นเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันดัลละอะลาคอยรินฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮิผู้ใดที่ชี้หนึ่งชี้นำคนหนึ่งคนใดให้ทำความดีเขาก็จะได้รับภาคผลเมื่อคนนั้นได้นำความดีนั้นไปปฏิบัตินะครับกลับมาหาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเล่นเฟซเล่นไลน์ใช้เวลาทั้งหมด เรามีบรรยายใช่ไหมเราก็ดูละครกันมาเยอะแล้วในชีวิตของเราอะนะ ไม่ว่าเป็นตัวผมเองตัวบางชฟีหรือหลายคนเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรานะครับกลับมาฟังบรรยายฟัง ศาสนาเราจะบอกว่ามันหนักเหลือเกินเราทำไม่ได้เราต้องขอดุอาแล้วก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมเข้าหาอัลลอฮ์ มันอัลลอฮ์รักเรานะเราให้เราเป็นมุสลิมเนี่ยมันเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาของเรามันมีค่าทุกวินาทีผมว่ามัน เอาเงินทองบนหน้าดุนยามารวบรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันก็ซื้อเวลาแต่ละวินาทีมันกลับมาไม่ได้นี่คือเรื่องราวที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยขอดุอาให้ตัวผมเองและผู้ฟังทั้งหมดนะครับได้รับความดีในข้อตักเตือนข้อนะซีฮัตนะครับผมเองก็ จำเป็นจะต้อง อ่านหนังสือหลายคนก็จำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้ต่อไปอิหม่ามบุคอรีได้กล่าวว่าอะไรอัลอิลมุกับลันกอลิวัลอามัน ความรู้ต้องมาก่อนคำพูดและปฏิบัติ เราว่าหยุดอ่านไม่ได้หยุดแสวงหาความรู้ไม่ได้อายะกุรอานอายะแรกเป็นวะฮีอิกเราะนะครับจงอ่านวันนี้เราอ่านแค่ไหนศาสนาของเราเราทำแค่ไหนเราจะกลับไปหาเราในสภาพที่ขาดทุนหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอดุอาให้เราได้ ใช้วันและเวลาของอัลลอฮ์ไปในการเชื่อฟังต่อพระองค์ออกห่างจากสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ ใช้ไปในการท่องจำกุรอานท่องจำดุอานะครับศึกษาเล่าเรียนสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองคนที่เรารักทั้งหมดในครอบครัวพาไปสวรรค์ด้วยไม่ใช่ว่าเรามาฟังสุนนะอย่างเดียว เราฟังบรรยายอยู่คนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านไม่มีใครฟังเลยเราส่งไปให้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าคนที่รับไปเนี่ยจะด่าหรือไม่ด่านี่เป็นการด่าว่านี่เป็นการเชิญชวนแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกคนไว้ในค่ำคืนนี้นะครับสุดท้ายเลย ตัวกับผมเองมีข้อผิดพลาดใดๆในคำพูด หรือผิดพลาดในการ กล่าวถึง บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับขอเราทรงอภัยโทษกับผู้พูดและก็ผู้ฟังทั้งหมดเราขอดุอาให้เราทรงทำให้เราได้รับทางนำอัลฮูดา และได้รับสิ่งที่ดีในแต่ละวันและก่อนนอนค่ำคืนนี้ให้เราได้อ่านละหมาดอ่านอายะกุซีปัดเป่าที่นอนนะครับอ่านสามกุ้น รำลึกถึงอัลลอฮ์รำลึกถึงความตายให้มากนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับทุกคนนะครับขอดุอาให้เราได้เจอกันอีกในสวนสวรรค์ของพระองค์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์